อยากคู่กับใครมากที่สุดเนี่ยก็คือเล็งๆไว้นะจริงๆอ่ะอยากคู่กับคุณฝน คือเจ้าหญิงลูกทุ่งอ่ะคือแบบน่าจะช่วยเราเพราะว่าเราจะเป็นภาระแล้วคือแอบแบบโทนเสียงเงี้ยก็คือหลบๆอยู่หลังคุณฝนอย่างเงี้ยก็คือแบบน่าจะช่วยเราได้อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าไปคู่กับน้องแจมมี่อ่ะคือ เราจะดูแบบ เราดูจะไม่ไหวกันทั้งคู่อ่ะหรือว่าจะเป็นพี่เอกเนี่ยก็โอ้โห เกิดแนวเพลงอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้คือตัวเองก็เป็นภาระกับทุกคนน่ะแต่ถ้าเกิดถามว่าอยากคู่กับใครอยากคู่กับคุณฝนขอได้ไหมอ่ะสายมูต้องมาแล้วอ่ะ
จริงๆอ่ะกลัวพี่ๆนักร้องไม่ว่าจะเป็นพี่ฝนธนสุนทรหรือว่าเป็นพี่เอกชัย คือกลัวมากไม่กล้าร้องด้วย เพราะว่าเขาลูกทุ่งจ๋ามาก ก็เลยคิดว่าอยากร้องกับพี่อาย <laughs> คือแบบว่าถ้าร้องได้ก็คือร้องไปด้วยกัน แต่ถ้าล่มก็ล่มด้วยกันเลย
จริงๆใน5คนนี้ก็อยากร้องคู่กับทุกคนอ่ะ เพราะว่า มันก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าร้องกับนักร้อง เพื่อชีวิตนักร้องสตริงก็เนี่ย ก็ต้องเป็นแชมป์แหละ
โอ้โห ร้องกับพี่แช่มเหรอ คิดไม่ออกนะว่าจะออกเป็นแนวไหนสไตล์ไหนเพราะว่าเราเองเนี่ยก็คือบอกเลยว่าร้องเพลงไม่ค่อยดีร้องแย่มากอะถ้าเกิดว่าคุณแช่มเนี่ยจะช่วยเราได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ก็อาจจะนึกไม่ออกแล้วยิ่งเพลงที่เป็นโจทย์มาเนี่ย5เพลงคือแบบ มันจะรอดไม่กี่เพลงอะคือน่าจะหนักใจอะค่ะ
ถ้าพี่แช่มเนี่ยก็ยังคิดว่าเราร้องเพลงกรุณาฟังให้จบของเขาได้ แล้วก็ยังมีความแบบว่าเชื่อว่าร้องได้อยู่ ฝากติดตามรายการไมค์คู่ไม่รู้ใครด้วยนะคะ ในวันอาทิตย์นี้ค่ะ เวลา 5 โมงเย็นนะคะ
ไมค์คู่ไม่รู้ใคร
The Featuring Show.